หนูมิดด้าม ตัวจริง ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตจริง ในซิงเกิลใหม่ ลอซูรอรัก หลังจากหนูมิดด้าม ตัวจริง ปล่อยซิงเกิลแรก ดีใจที่ได้เจอ Happy I Am ออกมาได้ไม่นานซิงเกิลที่2เพลง ลอซูรอรัก ซิงเกิล ใหม่ล่าสุดก็ถูกปล่อยตามออกมาทันที โดยหนูมิดด้าม ตัวจริง ศิลปินที่ทำงานเพลงเองทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง นำประสบการณ์จากการเป็นนัก ร้องนักดนตรีและนักแต่งเพลงกว่า 15 ปี เขียนเพลงนี้จากเรื่องราวของชายหนุ่มที่ชื่อ ลอซู ผู้ที่ยังคงตั้งหน้าตั้งตารอคอยการกลับมาของหญิงที่เขารักทั้งๆที่เขาเองก็ไม่รู้เลยว่าเธอคนนั้นจากไปที่ไหน เป็นอยู่ยังไงแล้วจะกลับมาอีกไหม ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อ 23 ปีที่แล้วที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ เพลง ลอซูรอรัก ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นเพลงรักที่แม้จะฟังดูเศร้าแต่กลับแฝงความรู้สึกอบอุ่นอยู่ในนั้น โดยดนตรียังคงความเป็นอะคูสติกที่ใช้กีตาร์โปร่งเป็นพระเอกซึ่งหนูมิดด้าม ตัวจริง ได้ลงมืออัดกีตาร์และดีไซน์การเล่นให้ออกมาฟังสบาย ไม่ซับซ้อนบวกกับการชูโรงด้วยพาเทนตรีออเคสตราซึ่งเป็นฝีไม้ลายมือการเรียบเรียงจากการบุญยเกียรติ มือเบสจากวงสกายคิกแรนเจอร์เติมเต็มเข้าไปเพื่อให้ภาคดนตรีส่งอารมณ์ เพลงให้อิ่มอุ่นขึ้นไปอีกส่วนในภาคการร้องที่ต้องการถ่ายทอดเนื้อหาให้เหมือนการเล่าเรื่องสู่กันฟัง หนูมิดด้าม ตัวจริง จึงไม่เลือกอัดแบบแบ่งท่อนร้องแต่ใช้การอัดร้องแบบ long take ม้วนเดียวจบ ซึ่งเป็นวิธีการอัดร้องที่ไม่ค่อยทำกันแล้ว เพราะความยากอยู่ที่ต้องคุมความถูกต้องในการร้องและรักษาอารมณ์เพลงอย่างต่อเนื่องรวดเดียวตลอดจนจบทั้งเพลงและด้วยความตั้งใจที่จะให้ผลงานเพลงชิ้นนี้ออกมาดีที่สุด หนู มิดด้าม ตัวจริง จึงไม่จบแค่การเขียนเนื้อร้องทำนองและเรียบเรียงด้วยตัวเองเท่านั้น แต่ยังพิถีพิถันไปจนถึงการทำมิวสิกวิดีโอทั้งกำกับเองแสดงเองออกแบบเสื้อผ้าหน้าผมเองรวมถึง หาสถานที่ถ่ายทำเพื่อให้ภาพออกมาใกล้เคียงกับวิถีชีวิตของลอซู มากที่สุดถ้าถาม หนูมิดด้าม ตัวจริง ว่าการทุ่มเทขนาดนี้ยากและเหนื่อยไหมคำตอบก็รู้ได้เลยว่า มาก แต่ถ้าผลงานออกมาได้สมบูรณ์ตรงตามที่หวังไว้ก็ถือว่าคุ้มค่ากับแฟนเพลงมากฝากผลงานเพลงและ MV เพลง ลอซูรอรัก ที่เพิ่งปล่อยออกไปตามช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ และฝากติดตามความเคลื่อนไหวตารางงานโชว์ และผลงานทั้งหมดของ หนูมิดด้าม ตัวจริง ได้ที่เพจ Facebook และ YouTube หนูมิดด้าม ตัวจริง